ข้อที่ 33 นะครับ ข้อนี้โจทย์บอกว่าศึกษาเสียงที่เกิดจากแหล่งกำเนิดเสียงที่เป็นจุดมีกำลังเสียงคงตัว และสามารถปรับค่าความถี่ของเสียงได้ วางแหล่งกำเนิดเสียง2แหล่งที่มีกำลังเสียงเท่าๆกันนะครับ ไว้ใกล้กัน ให้เสียงที่มีความถี่เท่ากับผลของการวัดค่าของความดันอากาศดังกราฟครับ แหล่งกำเนิดเสียง y ให้เสียงที่มีความถี่เท่ากับ 200 เฮิรตซ์นะฮะจากกราฟนี้นะครับ แหล่งกำเนิดเสียง x ให้ความถี่เท่าใดให้เราหาความถี่ที่แหล่งกำเนิดเสียง x ออกมาครับและถ้าเกิดเปิดแหล่งกำเนิดเสียง x และ y พร้อมกัน คนหูปกติจะได้ยินเสียงเป็นอย่างไร ถ้ากำหนดให้คนปกติสามารถได้ยินเสียงบีดเมื่อความถี่ไม่เกิน 7 ครั้งต่อวินาทีนะครับไปดูที่การหาความถี่ก่อนนะครับ จากกราฟครับ ถ้าเราต้องการหาความถี่ในข้อนี้ครับครูจะใช้วิธีการหาโดยการวิเคราะห์จากค่าของคาบนะครับ เพราะว่าในที่นี้กราฟเราจะให้เวลามาครับว่าคลื่นนี้นะครับใช้เวลาไป กี่ช่องนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าช่องละ1คูณ10กำลังลบ3นะครับ เพราะฉะนั้นการหาคาบคือเป็นการวัดค่าของเวลาของคลื่น1รอบครับ คลื่น1รอบก็คือวัดจากตรงนี้ถึงตรงนี้ครับ1รอบนะฮะ ทีนี้ถ้าเราไปวัดเวลาของคลื่น1รอบเนี่ยนะครับ เราจะได้ว่ามันมีทั้งหมดอยู่ 1 2 3 4 ช่องนะครับมีทั้งหมดอยู่4ช่อง เพราะนั้นมันจะได้เวลาทั้งหมด4คูณ10กำลังลบ3วินาทีนะครับ เพราะนั้นคาบของมันก็คือจะเป็นค่าเท่ากับ4คูณ10กำลังลบ3วินาทีนะครับ นั่นคือคลื่น1รอบใช้เวลา4คูณ10กำลังลบ3วินาทีนะครับ ทีนี้เราสามารถหาความถี่ได้จากสมการนี้ครับ F เท่ากับ1ส่วนคาบนะครับ ซึ่งความถี่ตรงนี้ครูให้มันเป็นความถี่ของแหล่งกำเนิดเสียง x แล้วกันก็จะกลายเป็น f x นะครับจะเท่ากับ1ส่วนตัวนี้ครับ4คูณ10กำลังลบ3นะครับ4คูณ10กำลังลบ3นะครับทีนี้ลบ3ครับเราก็เอาขึ้นไปด้านบนนะครับ จะกลายเป็นบวก3นะครับ ตรงนี้จะได้เป็น f x จะเท่ากับ1คูณ10กำลัง3นะครับ ส่วนด้วย4 1ส่วน4ก็คือเป็น 0.25 นะครับ ก็จะกลายเป็น f x เท่ากับ 0.25 คูณกับ10กำลัง3นะครับ หรืออาจจะเขียนได้ว่าเป็น f x เท่ากับ 250 เฮิรตซ์นะครับ นี่คือความถี่ที่ออกมานะครับ ต่อไปครับ เราไปวิเคราะห์เกี่ยวกับเสียงบีดครับการเกิดบีดก็คือ บีดคือเป็นลักษณะเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดจากเสียง2แหล่งกำเนิดครับมาแทรกสอดกัน ซึ่งลักษณะของการแทรกสอดเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เกิดลักษณะเสียงที่เป็นเสียงดังและเสียงค่อยสลับกันนะครับดังกับค่อยสลับกันเนาะ โดยเสียงทั้ง2แหล่งกำเนิดนี้นะครับจะมีความถี่ไม่เกิน7เฮิรตซ์นะครับ เราสามารถหาความถี่ได้จากสมการนี้ครับ คือ FB เท่ากับ ค่าสมบูรณ์ของ f1 ลบกับ f2 ครับ f1 คือแหล่งกำเนิดเสียงที่ 1 f2 คือแหล่งกำเนิดเสียงที่2นะครับให้ความถี่ออกมาเนาะแต่การเกิดบีตตรงนี้ครับ f1 และ f2 เนี่ยนะครับ f1 และ f2 จะมีข้อแม้ว่าจะต้องมีความถี่ต่างกันไม่เกิน7 เฮิรตซ์ครับไม่เกิน7 เฮิรตซ์นะครับมันถึงจะหาความถี่บีทได้นะครับหรือว่าจะเกิดปรากฏการณ์บีทที่มีเสียงดังเสียงค่อยสลับกันได้นะครับ ทีนี้ครับ ถ้าเกิดว่า แหล่งกำเนิดเสียงที่เราไปหามานะครับ x เนี่ยนะครับให้ความถี่เป็น250นะครับแต่ y ครับเมื่อกี้โจทย์บอกว่าแหล่งกำเนิดเสียง y นะครับให้ความถี่ที่200 เฮิรตซ์เพราะฉะนั้นมันต่างกันตั้ง50 เฮิรตซ์ครับเสียงที่ออกมาก็คือจะทำให้ไม่มีเสียงบีทเกิดขึ้นนะครับมันก็เลยไม่มีเสียงดังเสียงค่อยสลับกันนะครับมันก็จะเป็นเสียงที่ออกมาจากแหล่งกำเนิดเสียงทั้งสองแหล่งออกมาเป็นเสียงดังดังเดียวครับออกมาเป็นเสียงดังอย่างต่อเนื่องครับก็คือจะตอบเป็นข้อที่5ครับมีความถี่เป็น250แล้วก็เสียงดังอย่างต่อเนื่องนะครับนี่คือเป็นคำตอบข้อที่33นะครับ